นี่ จังหวะนี้ทางโล่ง สวัสดีครับเฮ้ย บัลลาบัลลีบัลลาบัลลาบัลลาบัลลี ฟาด อาชา นี่ ฟาดหน้าสะบัดบาบ วิ่ง วิ่งเมื่อกี้รู้สึกว่ามันวางกับดัก มาละมาละ มาดิครับเฮ้ยติด วู้ฮู้ฮู้ติด โอ้แต่ฟาดแรงมากครับ เกาะคือแบบลดไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ โอเคไม่เป็นไรแต่ว่ายายาเราเยอะมากตอนนี้ และที่สำคัญนะเราไม่เจอฟิล วิ่ง วิ่ง มาดิมาดิ ฟาดอุ้ย นี่ ตี ตีสั้นนะเรา แต่ผมก็ตีแม่งไม่โดนเลย เฮ้ยคนเพชรคนเพชร ทำลายกับดักมันก่อน ผมว่าตรงนี้แหละเป็นจุดที่ จัดการมันได้สบายๆเลย วิ่งบน ไปทางวันนะบอกเลย อุ้ยเกือบแล้วอึ๊บ มีคนจอยมา มาสิครับ ถ้าวิ่งแม่งอย่างได้อะ รีโหลด ยิงหน้าสะบัดโอ้โหมันแม่งทิ้งขนละ แต่เขาไม่ได้ใส่กางเกงในแม่งร่วงเต็มพื้นเลยเนี่ย ให้ตายเถอะ อุ้ย stamina หน่อยเดี๋ยว save ก่อน จะมาซ้ายหรือขวาวะ เราจะมาซ้าย มาขวาวะ เข็มขัดสั้นอีกแล้ว เพราะว่าคาดไม่ถึง ถ้าเป็นอย่างนี้ถ้าเกิดเราไม่เจอฟิวเนี่ย ก็ต้องยิงอย่างเดียวครับกระสุนปืนก็จะหมดแล้วด้วย เป็น เอ็ม เก้า บาเรต้าบ้างฮะ เฮ้ยแต่อย่าลืมดิเรายังมีแฉลง เนี่ยมันต้องอย่างเงี้ย เอฟ พี เอส สูงมาก แต่เป็นตอนแรกโอ้โหแม่งโคตรกระตุกเลย เห็นแล้ว โอ้ย แม่งตามมาติดๆเลยฮะโอ้ยแม่งจุก โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาแป๊บนึงมาเคลียร์ เส้นขนตรงนี้ก่อน อุ้ยตายแล้ว Reloading ไวอาก้าอันเล็ก ได้อยู่นะครับผม ตามมาสิว่าไอ้เต่า อุปกรณ์ฉันต้องเยอะทั้งชุดเกราะหมวกปืนวิ่งไวกว่าแกอีก มันเลย SCP ตอแหล วิ่ง ต้องต้องยุมันครับ ไม่ โอ้โหรู้สึกมันเร็วขึ้น อุ้ยมันเร็วขึ้น รู้สึกมอนตัวอื่นจะไม่มีแล้วครับ มีแต่ boss fight ตอนนี้ วิ่งหลบทางนี้ก่อน ตามหาฟิล Night Vision on สวัสดีคนดู ยี่สิบ คนด้วยนะครับ เดี๋ยวหาของแป๊บนึง พวกกระสุน แต่ยาเยอะมาก ส่วนปืนเหลือน้อยแล้วว่ะ นี่ปืนอะไรเนี่ย บาเลต้า ได้กระสุนเพิ่มมาหนึ่ง เฮ้ยแต่ไม่มีฟิลว่ะ ที่วิ่งวิ่งอยู่เพื่อมาตามหาฟิลนะครับ อย่างน้อยเราจะไว้เป็นไพ่ตายสำหรับจัดการ ศูนย์สามห้า หายไปทั้งหมด มาที่เดิมกันดีกว่า ล่อมันมาครับ เฮ้ย นี่ ทิ้งกับดักเอาไว้ เฮ้ย กระสุนลูกซองเหลือนัดเดียวแล้วว่ะ ไม่นะ เฮ้ยเฮ้ยยิงแม่งทะลุกระจกเออยิงทะลุกระจกได้ครับ แจมแจม แจมแจมแจมว้าวระบาดหนาว โอ้ย ทิ้งขน ทิ้งขนอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยอือ เก็บยาไว้ก่อน หมดแล้วจ้าปืนพก ไปเอาปืนพกตรงนั้นดีกว่า ยู เอส พี ที่มัน drop มัน drop อยู่ตรงพื้น กระสุนลูกซองหนึ่งนัดที่เหลือเป็นชะแลงครับ ยู เอส พี สามนัด น่าจะศพ เป็นอาวุธจากศพเพื่อน โอ้ไม่ไปไม่ได้แล้วว่ะ เย้ย จุดสี่ห้านะเว้ย ศูนย์หมดแล้ว ก็ต้องฟาดด้วยสิ่งนี้ครับ มาเด้ มาเด้มาเด้ มาเด้ มาดิครับ เสียชื่อ SCP นะตายด้วยชะแลงเนี่ยแม่ง โคตรต่ำเลย ชะแลงมันตีไกลครับนี่ฟาดหน้าสะบัด มาดิครับ มาดิครับ อ่าได้ทั้งวันมันตีได้แค่นี้แค่นี้เอง <laughs> อุ้ยติดติด no เอาไหมเอาไหม อืมอืม อืม <laughs> สรุปว่าคือตายด้วยชะแลง กลับไปใหม่ โอ้ยอาก้าแล้วปึงปัง เฮ้ยลบเฮ้ย โอ้โห นี่ วางกับดักแล้ววะ วางกับดักเหรอวางกับดักเหรอ เออเลื่อนหนึ่งขีดเลื่อนหนึ่งขีดเลื่อนหนึ่งขีด ตาย เฮ้ยมันจะตายแล้วเฮ้ยไม่ตายวะ เลือดมันเหลือศูนย์ เลือดมันเหลือศูนย์แล้ว เรื่องมันเหลือศูนย์ไปแล้วไม่ใช่เหรอวะ โกงเหรอ โกงเหรอตายแย่ ย่อย่อ อืมต่อโอไฟก่อน เพิ่มเงินเดือนผมด้วย